ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 30 นะครับวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม 2567 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาฟันธงหลังชั่งของรายการมวยช่อง 3 นะครับและก็เป็นรายการมวยช่อง 5 ด้วยนะครับนะก็คือผมจะเดินทางไปภาคในเวทีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่อง 3 กับช่อง 5 นะครับวันนี้ผมทำข้อมูล เสร็จไวนะก็เลยมีเวลาว่างนะครับนะก่อนที่จะออกเดินทางนี่ก็เลยมาทำคลิปฟันธงหลังชั่ง ลงทางช่อง YouTube ให้กับท่านได้นำไปลุ้นไปเชียร์ได้นำไปประกอบการตัดสินใจกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกแอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าผมฟันธงหลังชั่งแบบนี้ทำไปออกมาแล้วชนะทั้ง4คู่ก็รับโบนัสทันที1กำปั้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวรุ่นตัวเชียร์มีน้อยนะครับนะท่านสามารถเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ได้ว่าข้อมูลมวยก่อนชกของผมกับมวยหูที่ท่านฟังนั้นใครมีข้อมูลมวยก่อนชก ดีกว่ากันมากกว่ากันนะครับนะเพราะว่าเวลาภาคมวยอยู่ในเวทีด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ใครเห็นแบบไหนอย่างไรก็เห็นเหมือนกันหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องราคาไม่แตกต่างกันนะครับนะแต่ว่าการมองมวยการอ่านอนาคตมวยการให้ข้อมูลมวยหัวจิตหัวใจของนักมวยเป็นแบบไหนอย่างไรแบบนี้นะจะได้เปรียบกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นสมาชิกผมการันตีว่า แพ้ยากนะครับนะเสียยากครับนะการันตีว่าไม่เป็น2รองใครนะครับนะมวยหูผมพากเองคนเดียวครับพากเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับนะเป็นมวยหูถ้าเป็นมวยหู VIP พกเครื่องเข้าไปพากในเวทีก็เดือนละ 1,500 บาทสัปดาห์ละ500 บาท วันละ300 บาทและก็ถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับนะมวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ300 บาทและ ก็รายวันก็วันละ200 บาทถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ600 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวมวยหูนะครับนะก็100 บาทนะครับนะผมคิด100 บาทซึ่งกำลังรับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับนะเพราะว่าช่อง 7นี่ถ้ามีคู่ที่ 5 คู่ที่ 6 นี่ผมเองก็จะพากให้ด้วยนะครับนะสัปดาห์วันพรุ่งนี้ผมอ่านว่าช่อง 7เนี่ยต้องมีคู่5นะครับนะผมอ่านว่าต้องมีมวยน็อกเพราะฉะนั้นถ้ามีคู่5ปุ๊บเนี่ยท่านได้เปรียบทันทีเพราะว่า มวยหูอื่นไม่พากแต่ผมพากให้นะครับนะก็เฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวก็100 บาทเท่านั้นนะครับลายเสียง VIP ครับพกเครื่องเข้าไปพากในเวที การันตีว่าไวกว่าลายเสียงผ่านกล่องทั่วไปไวกว่ามวยหูที่พากย์อยู่ที่บ้าน ไวกว่าลายเสียงที่พากย์อยู่ที่บ้านนะครับนะแล้วก็ไวกว่า มวยหูก๊อปลายเสียงก๊อปด้วยนะครับนะใครที่ใช้บริการพวกนี้อยู่เลิกครับนะแล้วก็มารวยกับผมไปด้วยกันนะมารวยกับผมเนี่ยฟัง ลายเสียง VIP พกเครื่องเข้าไปพากย์ในเวทีความไวเน็ต 5G นะครับนะค่าเน็ตนี่เดือน 1,290 บาทนะครับนะผมเองกล้าลงทุนนะครับนะกล้าลงทุนเพื่อให้สมาชิกของผมไม่เสียเปรียบมวยหูอื่นนะครับนะเพราะฉะนั้นการันตีว่าไวกว่าลายเสียงอื่นนี่ประมาณ2วินาทีนะครับนะท่านใดที่ ฟังพวก ลายเสียงก็ฟังมวยหูพากย์อยู่ที่บ้านนะครับนะเลิกครับนะเลิกมาสนับสนุนคนที่พากย์มวยในเวทีดีกว่าเพราะว่าคนพากย์ในเวทีนั้นเหนื่อยมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายนั้นสูงมากนะครับนะคนอยู่บ้าน คนที่ก็ไปก็สบายสบายไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับนะบางครั้งบางคราวยังมาด่ามวยหูที่พากย์อยู่ในเวทีอีกนะเพราะฉะนั้น อย่าไปสนับสนุนมวยหูที่ ไม่ได้พากย์ในเวทีนะครับนะก็ลายเสียงนี้ก็400 บาทนะครับนะพากย์ทุกช่องเสาร์อาทิตย์วันเสาร์นี้ก็2ช่องนะก็คือพากย์อยู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยช่อง3ช่อง5วันนี้แหละแล้วก็วันอาทิตย์นี้ก็3ช่องในเวทีทุกช่องนะครับ ท่านใดที่ต้องการใบเขียวนะครับนะใบเขียวก็ข้อมูล ตัวรุ่นตัวเชียร์ตัวชอบก่อนมวยชกนี่นะครับนะก็เดือนละ300 บาทส่งข้อมูลกันเสาร์อาทิตย์นะครับนะติดต่อผมก็ ID Line happyball 2016นะครับเบอร์โทรก็ 0827511988 0827511988 ต้องการสมัครแบบไหนอย่างไร สามารถโทรไปสมัครได้ตลอดนะครับนะเพราะว่า ช่วงนี้ผมมีเครื่องนะครับเพิ่มเครื่องให้สมาชิก อีกเยอะเลยนะครับเพิ่มเครื่องเยอะเลยเพราะฉะนั้นสามารถสมัครใช้บริการกันได้การันตีว่าเสียยากจริงๆนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะเป็นการฟันธงหลังชั่งช่อง3นะครับเป็นการพบกันคู่ที่1นี่ทางด้านฝ่ายแดงใน M16 บ้านแรมบ้าพัฒนาของฝ่ายนนปราบไพรีสอสว่างยิมมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก 103.4 ทางด้านฝ่ายแดงก็มา 103.2 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา 103.6 นะครับ ก็ ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงน้ำหนักจะขาดเล็กน้อยนะครับ ทางด้านของฝ่ายแดง M16 บ้านแรมบ้านนี่อายุ 15 ปี160 เซนจากชลบุรีครับนักกระดูกมวยก็ประมาณสัก50 กว่าครั้งปล่อยๆก็48กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก101 ปอนด์นัดนี้ชก 103.4.5 เนี่ยยังไม่เคยชกเวทใหญ่กว่าเวทเท่านี้มาก่อนนะครับปี66 7นี่ชกไป8ครั้งก็ชนะ5ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งยกที่4แล้วก็แพ้3ครั้งชกเวทีเมืองกรุง17ครั้งน็อกคู่ชก2ครั้งในยก3-4แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็อ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกับทรงมวยก็ไปเดินหน้าท้าชนเขาในบุสุเรนยัน5ยกรับอาวุธของชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินส่วนทางด้านของM16 นี่ก็ชกที่ช่อง3มาแล้วทั้งหมดนี่ก็4ครั้งนะก็ชนะ3แพ้1ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลปราบไพรีสอสว่างยิมก็อายุ16ปี47ปลายๆน้ำหนักก็47กิโลกรัมนะครับเวทชกประจำก็ประมาณสัก 43.5 กิโลหรือว่า100ปอนด์นัดนี้เป็นมวยมาแทนนะครับนักก็เลยชกที่พิกัด 103.5 นะครับนะเมื่อเช้าก็ลดไป 0.2 สำหรับทางด้านของปราบไพรีนี่ ปี 6667 นี่ชกมาก็ประมาณสัก3ครั้งนะชกเวทีเมืองกรุง12ครั้งก็แพ้น็อก3ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่3ทั้งหมดแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของฝ่ายแดงได้นะครับแล้วก็ยังไม่เคยชกที่เวทีช่อง3มาก่อนด้วยนะครับ มวยคู่นี้ก็ขึ้นไปก็ให้ใส่ไปที่ด้านของ M16 ได้ทันทีนะครับนะผมอ่านว่ายกที่3ทางด้านของ M16 มีโอกาสที่จะชนะน็อกได้เลยนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของ M16 บ้านแหลมบ้านะครับคู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงมนัสต่อแย้มสวนมนัสยอด ต่อแย้มสวนพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินเพชรวานอน JSP มวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก118ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมา 117.6 ขาดไป 0.4 ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มา 118.6 นะครับนะก็ลดไป 0.6 นะก็มวยคู่นี้ชกกัน118ปอนด์นะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงมนัสต่อแย้มสวนปัจจุบันอายุ11ปี168เซน จากนครศรีนะครับปล่อยๆน้ำหนัก ปล่อยๆก็อยู่ประมาณสัก55กิโลกรัมนะครับนะปี667นี่ชกไปแล้ว5ครั้งก็น็อก3ครั้ง ชกเวทีเมืองกรุง15ครั้งก็ชนะน็อกคู่ชก5ครั้งแล้วก็แพ้น็อก3ครั้งนะครับนะ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบนะก็ทรงมวยก็ประเภทฝีมือเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะก็ดูว่าสู้ยัน5ยกแหละแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยจะเป็นรองทางด้านของคู่ชก ส่วนทางด้านของฝ่ายหนุ่มเพชรวานอนบอลมหาชัยปัจจุบันอายุ23ปีก็แก่กว่า2ปี163เซนก็ต่ำกว่า5เซนจากสกลนครซ้อมอยู่ที่วอวังพรมนะครับปล่อยๆใน58กิโลกรัมก็จะมากกว่าประมาณสัก3กิโลนะเวทชกประมาณก็อยู่ประมาณสัก118 119ปอนด์นะครับนัดนี้ชก117 118นัดนี้ชก118ก็ถือว่าได้เปรียบเวทพิกัดน้ำหนักพอสมควรนะครับนะก็ปี667นี่ชกไป3ครั้งก็น็อกทั้งก็ชนะมาทั้ง3นัดด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาเยอะกว่า35ครั้งน็อกคู่ชก10ครั้งและก็แพ้น็อกคู่ชก7ครั้งนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างเป็นรองทรงมวยก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางตัวฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะแต่ว่าปลายๆต้องออกตัวนะเพราะว่าไม่เคยชกที่ช่อง3มาก่อนนั่นเองนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่าง และก็ในเรื่องของการคุ้นชินเวทีช่อง3เพราะชกอยู่ที่ช่อง3ประจำนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายกระดูกมวยดีกว่านะอาวุธมวยนี่จะหนักแรงกว่าแล้วก็บริการหน้าเสือเสียงเชียร์นี่ก็ดูว่าไม่เป็นรองด้วยนะครับนะต้นๆนะครับนะต้นๆต้องเข้าเพชรวานรก่อนแล้วก็ถ้าแพ้ก็น่าจะพลิกแพ้ปลายๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าต้นๆเรา ได้หล่นหลับหรือว่าได้อาการเนี่ยเราก็มีราคาให้ออกตัวได้ก่อนนะครับนะฟันธงหลังชั่งก็ยังชอบมวยที่ออกนำก่อนนะครับนะชอบไปที่นั่นของเพชรวานรบอลมหาชัยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังพบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุรชัยสสมหมายมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก126ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านของฝ่ายแดงก็ขาดไป 0.6 เลยนะก็ถือว่ามาน้ำหนักไม่ดีเท่าไหร่ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ลดไป 0.2 นะครับนะเป็นการป้องกันแชมป์เป็นการชิงแชมป์2เส้นนะ ก็ถือว่าอยู่ที่วาสนาของนักมวยด้วยนะครับสำหรับทางด้านของสิงห์โดมทองนี่ก็อายุ26ปีสูง175นะครับชกที่ช่อง3มาแล้ว8ครั้งนะครับนะก็ชนะ7แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันอาวุธมวยวงนอกจะเก่งกว่าดีกว่าแล้วก็จังหวะจะไวกว่าดูว่าน่าจะออกนำก่อน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสุรชัยสสมหมายนี่ก็อายุ32ปีแล้วนะครับนะก็เคยแพ้มาในรายการมวยวันนะครับนะเคยแพ้มาในการเดินต่อยนับแล้วก็พลิกแพ้ไปเดินต่อยนับแล้วก็แพ้ไปเลยนะครับนะก็เป็นมวยขวาครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบุสุดันยัน5ยกรับวนยกท้าด่วนชวนแรกตลอดเกมเป็นมวยทรงเดียวนะอยู่ที่ว่าทางด้านของสิงห์โดมทองจะแก้เกมมาเป็นแบบไหนอย่างไรนะประเภทเดินเดินดุมๆเข้าไปเลยครับนะแล้วก็คอยที่ปล้ำฟัดรัดตีอย่างเดียวนะครับนะก็อยู่ที่ทางด้านฝ่ายแดงถ้า ป้องกันไม่ให้ทางด้านของสุรชัยขึ้นคอได้ไวก็มีโอกาสชนะได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านสิงห์โดมทองน่าจะออกนำก่อนนะครับนะฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของสิงห์โดมทองนกหยินลาดกระบังนะครับนะมีราคาดีๆอย่าลืมแต่งตัวซื้อขายบางทุนเพราะว่ามวยชิงแชมป์นะครับนะอยู่ที่วาสนาอยู่ที่กรรมการชอบไข่ด้วยนะครับ ฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของสิงห์โดมทองนกหยินลาดกระบังนะครับคู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสรันบองสอทรงธรรมพัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินเสาเอกตวนเป๋มวยไทยเมื่อเช้าทางด้านสรันบองก็มาขาดไป 0.6 เลยนะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มา117นะครับนำมวยคู่นี้ชก117เพราะฉะนั้นทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนัก สำหรับทางด้านของสรันบองนี่ก็เป็นนักชกชาวกัมพูชาแต่ว่ามาอยู่ที่สมุทรปราการประเทศไทยตั้งแต่เล็กๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าชกมวยไทยได้เก่งพอสมควรนะครับนะอายุ19ปี163เซนนะ ทรงมวยนี่ก็ประเภทเป็นมวยหมัดนะครับนะเป็นมวยหมัดหนักแล้วก็มีศอกที่อันตรายแต่ว่าไม่สู้เข่าในนะส่วนทางด้านของฝ่ายในเมืองเสาเอกเกียรติคำสิงห์นี่ก็เป็นมวยแก่แล้วครับนะอายุ28ปีก็แก่กว่า9ปีนะ160เซนก็ต่ำกว่าเล็กน้อยก็ ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบุสุรุแรงเดิน5ยกแต่ว่าป้องกันหมัดไม่เป็นครับโดนหมัดโดนศอกในอาการรูปว่าเรรวนชวนเสียวซ่าได้ตลอดเกมเลยคือต้นๆเนี่ยผมดูว่าเดินเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนหมัดโดนศอกหล่นนะครับนะ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับนะที่ราชดำเนินกลางคืนนะครับนะเป็นทางด้านของสรันบงต่อยนับ8นะครับนะต่อยนับ8แล้วก็ยกที่5นี่ก็ ยก3ยก4นี่ก็โดนเข่าอ่วมนะยกที่5นี่ก็คู่ชกนี่ เดินดุมๆเข้ามาก็เลย โดนทางด้านของสรันบองต่อยหมัดปรากฏว่า หล่นลงไปให้กรรมการนับ10แพ้นอกไปในยกที่5นะครับมาเจอกันใหม่นัดนี้ก็คงจะทุลักทุเลเหมือนเดิมนะ ช่อง3คู่สุดท้ายเนี่ยมันจะพลิกไปพลิกมานะครับมวยชอบพลิกเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าน่าจะพลิกไปพลิกมา100กว่าตลอดนะครับนั่นต้นๆนะก็เข้าไปที่สรันบองสอทรงทำได้ก่อนเพราะมีโอกาสลุ้นหล่นแบบนักได้ก่อนอาวุธมวยหมัดศอกนี่อันตรายกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายในเสาเอกชนะได้ต้องเข่าในปลายๆนะครับฟันธงหลังช่างก็ยังชอบมวยที่ออกนำก่อนนะครับนะชอบไปที่ทางด้านของสรันบองสอทรงธรรมนะครับ ก็ครบถ้วนไปทั้ง4คู่ครับสำหรับฟันธงหลังช่างช่อง3นะครับนะทีนี้ผมก็จะฟันธงหลังช่างช่อง5ซึ่งผมเองก็จะพากในเวทีให้ด้วยนะครับนะสำหรับช่อง5นี่ก็เป็นการพบกันของคู่ที่1นะครับนะคู่ที่1นี่ทางด้านของธนูเงินเกียรติชัชนันท์พัฒด้านของฝ่ายน้ำเงิน บังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด101ปอนด์นะครับทางด้านของฝ่ายแดงธนูเงินเกียรติชัชนันท์อายุ18ปี160เซนจากศรีสะเกษนะก็กระดูกมวยก็ประมาณสัก60กว่าครั้งไปปล่อย48กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณ100ปอนด์ปี667นี่ชกไป5ชกไป8ครั้งนะก็ชนะ5เป็นการน็อก2ครั้งนะครับแล้วก็แพ้3เป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่3ยังไม่เคยชกที่ช่อง3มาก่อนแต่ว่าชกอยู่ที่ช่อง7ประจำนะมีลูกเกี่ยวขาเททิ้งนี่ถือว่า เก่งเลยครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บการอาวุธทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะก็ทางมวยก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาด้วยนะครับนะเพราะว่าเสียเปรียบรูปร่างนั่นเองชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายบั้งไฟก็ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับนะก็อายุ19ปีสูง165ก็สูงกว่า5เซนจากมุกดาหารกระดูกมวยก็ใกล้เคียงกันครับ60กว่าไฟปล่อยๆนี่จะมากกว่า2กิโลนะ50กิโลกรัมเวทชกประจำนี่จะใหญ่กว่าประมาณสัก 2-3 ปอนด์แหละปี6667นี่ชกไป7ครั้งก็ชนะ4แพ้3ชกเวทีเมืองกรุง10ครั้งน็อกคู่ชก2ครั้งในยกที่4ทั้ง2ครั้งและก็แพ้น็อก1ครั้งในยกที่3ยังไม่เคยชกที่เวทีแห่งนี้นะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะได้เปรียบ ทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะทางมวยวันนี้ก็จะต้องชกส่งตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการวุฒของผู้ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับนะมีทั้งนอกมีทั้งในเลยก็คงจะคู่ขี้สูสีแต่ต้องบอกก่อนว่ามวยคู่นี้เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้นราคาก็คงจะพลิกไปพลิกมาร้อยกว่าตลบนะครับ ชี้ตัวชอบก่อนช่าง ชี้ตัวชอบหลังช่างฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนิธิกรน้ำดื่มมี77พัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินพลอยขาวสิทธิ์เจการมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก112 ปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงมา 112.4 และ84ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมา 110.8 ขาดไปจุด2ทางด้านของนิธิกรนี่อายุ 20 ปี 166 เซนจากกรุงเทพนะครับปล่อยๆกระดูกมวยนี่ก็ประมาณสัก 70 กว่าครั้งนะซ้อมอยู่อันสุขุมวิทนะครับนะก็เวทชกประจำก็ประมาณสัก111 112 ปอนด์ปี 6667 นี่ชกไป 5 ครั้งก็ชนะ 2 แพ้ 3 ชกเวทีเมืองกรุง 20 ครั้ง ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อน แล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันนะครับนะก็ ตั้งแต่ซ้อมที่อันสุขุมวิทนี่ชนะมา 2 ไฟติดต่อกันเลยถือว่าสภาพร่างกายนั้นดูว่าจะดีกว่าด้วยนะครับ ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับหัวจิตใจก็ถือว่า 100% สภาพร่างกายก็ดูว่าดีกว่านะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลอยขาวสิทธิ์เจการ อายุ 21 ปี 157 เซนนะครับนะก็ต่ำกว่าประมาณสัก 99 เซนถึง 10 เซนนะแต่ว่ากระดูกมวยดีกว่าชกมาเป็นร้อยนะครับน้ำหนักประจำก็ 112 ปอนด์ปี 6667 นี่ชกไป 7 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งและก็แพ้ 5 ครั้งนะครับนะชกเวทีเมือง เป็นการแพ้นอก 2 ครั้งด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมด 28 ครั้งน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 3-4 นะครับก็แสดงว่าอาวุธมวยไม่หนักนะชกเกือบ 30 ครั้งน็อกคู่ชกเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นและก็เคยแพ้น็อกคู่ชก 3 ครั้งในยกที่ 3-4 ก็เป็นมวยขวาขับรูปร่างนี่จะเสียเปรียบชัดเจนทรงมวยประเภทไม่มีตาเดินหน้าท้าชนเขาในบูสู้ดูดันยาน 5 ยกระบุของชกท่าดวลชวนแรกตลอดเกมนะช่วงหลังนี่เก่ง 3 ยกนะครับนะเห็นยก 4 ก็สภาพร่างกายนั้นเป็นรองนะครับนะปลายๆก็มียุบมีย่นและก็ไม่เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาด้วยกันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ขึ้นไปนี่ทางด้านนิธิกรนี่ก็คงจะรูปร่างสูงกว่าชัดเจนนะและก็ทางมวยก็ต้องคอยตั้งรับส่วนทางด้านของพลอยขาวก็เดินไม่มีตาครับเดินหัวนำเข้าไปก่อนนะครับนะต้นๆทางด้านพลอยขาวออกนำก่อนนะครับแต่ปลายๆผมดูว่านิธิกรสภาพร่างกายดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ทางด้านของนิธิกรน้ำดื่มหมี77นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง เป็นต่อ SP กันศาสตร์เพราะทางด้านของฝ่ายหนึ่งเพชรชัยเมธสจ.ต้งปาจีนเมื่อคู่นี้ชกกันพิกัด 143 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงเป็นต่อในอายุ 19 ปี 176 เซนจากสุราษฎร์ธานีกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยนะครับน้ำหนักปล่อยๆเวทชกประจำนี่ก็อยู่ประมาณสัก 142 143 ปอนด์เท่านั้นนี้ปี 6667 นี่ชกไปแล้ว 8 ครั้งก็ชนะ 6 นะครับแพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 ชนะมา 6 นัดติดต่อกันนะครับจากชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ประมาณ 20 ครั้งนะก็ยัง ก็เคยแพ้น็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาก่อนก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยบูมวยเป็นรองแต่ว่าสภาพร่างกายนั้นจะได้เปรียบนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนนเพชรชัยเมธสจโต้งปราจีนนะครับนะก็ถือว่าน่าเสือบริการเสียงเชียร์ดีกว่าแน่นอนนะครับนะสจโต้งปราจีนนะอายุ21ปี170เซนก็ต่ำกว่าประมาณ6เซนจาก101นะครับนะก็ปี667นี่ชกไป6ครั้งก็ชนะ1แพ้5แล้วก็แพ้มา5ไฟต์ติดต่อกันแล้วด้วยนะครับนะสำหรับทางด้านของเพชรชัยเมธนะครับก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะเสียเปรียบนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับนะมีหมัดมีศอกเตะขาเจาะยางต่อฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่หล่นหลับปลายๆผมดูว่าเข่าในจะเป็นรองสภาพร่างกายนั้นจะเป็นรองทางด้านของ ฝ่ายแดงนะครับนะถ้า3ยกเอาไม่หล่นนะแต่อย่างไรก็ตามครับนะสจโต้งปราจีนถ้าเกิดว่าสจไปอยู่ที่มุมในราคามันก็จะไปแต่เพชรชัยเมธอย่างเดียวนะครับนะไม่มีใครกล้าสวนสจก็ต้องระวังแผลนี้ไว้ด้วยแต่ถ้าตามฝีมือมวยนะครับนะตามฝีมือมวยตามทรงมวยผมก็ยังชอบไปที่ด้านของฝ่ายแดงนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเป็นต่อ SP กันศาสตร์นะครับนะส่วนบริการหน้าเสียเสียงเชียร์ผมอยู่ในเวทีสมาชิกไม่มีเป็นรองแน่นอนนะครับนะ คู่ที่4ครับนะถ้าเกิดว่ามีมวยนอกเกิดขึ้นแล้วมีถ่ายทอดคู่ที่4ผมเองก็จะพากให้ด้วยนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงสิงห์อุบลออุดรพบกับทางด้านของฝ่ายแมนยูสิทธิ์เจนิ่มนะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่นี่ก็จะชกประมาณสัก100ชกกันประมาณชกเวท132ปอนด์นะเมื่อเช้าทางด้านฝ่ายแดงก็ลดไป 0.8 น้ำเงินก็มาขาดไป 0.2 นะครับนะทางด้านฝ่ายแดงเป็นมวยตัวยืนในรายการส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินตัวเล็กกว่าสั้นกว่านะครับนะเป็นมวยมาเสริมแทนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ด้านของสิงห์อุบลออุดรซึ่งหน้าเสือมวยคนจัดนะครับในรายการนี้อุดรเป็นโปรโมเตอร์นั่นเองนะครับนะยังไงเข้าไปก่อนนะครับนะแล้วก็ดูว่าน่าจะมีเวลาขยับขยายซื้อขายตัวบางทุนได้สบายๆนะครับ ฟันธงหลังชั่งคู่ที่4ก็ยังชอบไปที่ด้านของสิงห์อุบลออุดรนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง2ช่อง8คู่สำหรับฟันธงหลังชั่งวันนี้นะครับนะผิดถูกแบบไหนอย่างไรผมอยู่ในเวทีการันตีสมาชิกไม่มีเสียเปรียบมวยหูอื่นในตู้อย่างแน่นอนนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ